ก็แรงลมนะครับวันนี้มาจากทางทิศเหนือนะครับดูสังเกตจากธงนะครับที่เราเห็นภูเขาด้านหน้านี่นะครับเป็นทางทิศเหนือนะครับ ก็จะเห็นวิวเขาชัดเจนนะครับห่างจากนี่ไปถึงเขาก็ประมาณสัก6 กิโลครับแต่เราจะเห็นภาพแบบนี้ชัดเจนทุกวันนะครับในทุกๆเช้าที่ดินด้านหน้าสีแปลงด้านหน้าจะหันไปด้านหน้านะครับหาภูเขาส่วนที่ดินก็จะเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแบบนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็พื้นที่ขนาด100 ตารางวานะครับหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่16 เมตรครับกว้างมากเลยนะครับจากตรงนี้นะครับไปจนถึงธงสีแดงด้านหน้าอันนี้คือ1แปลงนะครับความกว้างของแปลงเนี่ยสวยงามมากครับก็เหมาะสำหรับทำบ้านสวนนะครับอยู่ไม่ไกลตัวเมืองแล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายมือของผมนะครับแปลงนี้นะครับก็จะเป็นแปลง ขนาด100 ตารางวาเหมือนกันบรรยากาศก็คือท้องทุ่งนานะครับเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยด้านหลังก็ทำนานะครับก็จะเห็นบรรยากาศท้องทุ่งนาวิวเขานะครับแล้วก็วิวคลองด้านหลังนะครับสวยงามมากครับที่นี่ครับก็ตรงนี้นะครับเป็นแปลงเงินผ่อนนะครับแต่นี้นะครับถ้าใครอยากจะผ่อนที่ดินสักแปลงหนึ่งผมแนะนำว่าเป็นแปลงนี้นะครับสามารถที่จะผ่อนได้ครับพื้นที่ขนาด100 ตารางวาก็เหมาะสำหรับสร้างบ้านหน้ากว้างแบบนี้เลยนะครับให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับก็พร้อมสำหรับสร้างบ้านจริงๆท่านใดสนใจนะครับรีบโทรมาด่วนนะครับก็เราจะเปิดอย่างเป็นทางการนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคมนะครับท่านใดสนใจนะครับรีบมาด่วนเลยนะครับมาจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่จองในวันพรุ่งนี้นะครับดาวเพียงแค่ 50,000 บาทนะครับท่านก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินนะครับขนาด100 ตารางวาที่นี่เลยนะครับในตำบลเขาพระนะครับท่านจะได้วิวเขานะครับริมนาแล้วก็ติดริมคลองแบบนี้นะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับท่านใดสนใจนะครับโทรหาเอกได้เลยครับ088ครับ145 1155ครับที่ดินขนาด100 ตารางวา200 ตารางวารอท่านอยู่นะครับเป็นเจ้าของที่นี่ได้นะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับเป็นของคุณทันทีครับสวัสดีครับ